สวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับจะมานำเสนอเรื่องผิวหนังการรู้ความรู้สึกนะครับผมโดยเริ่มที่ผิวหนังหรือว่า
สวัสดีครับ
skin นะครับเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่หลายประการนะครับได้แก่ห่อหุ้มร่างกายของเราแล้วก็รักษาดุลยภาพของร่างกายนะครับเช่นการรักษาอุณหภูมิของร่างกายและการเผาของเสียมาเป็นเหงื่อนะครับ โดยผิวหนังของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองชั้นได้แก่ ผิวหนังชั้นกำพร้ากับผิวหนังชั้นแท้นะครับผมต่อมาเป็นผิวหนังชั้นแท้นะครับหรือว่า dermis ประกอบด้วยเส้นใยพังผืดเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นประสาทไขว้กันไปมาส่วนที่ตื้นของชั้นนี้นะครับจะเป็นยื่นมาเป็นปุ่มนูนขึ้นมานะครับสวมกับช่องด้านลึกของหนังกำพร้านะครับในปุ่มนูนนี้นะครับมีหลอดเลือดและปลายประสาทรับรู้ความรู้สึกอยู่นะครับซึ่งส่วนลึกของหนังแท้นะครับจะมีเส้นใย พังผืดแล้วก็ประสานกันค่อนข้างแน่นนะครับต่อมานะครับเป็นหนังกำพร้าหรือว่า epidermis นะครับ หนังกำพร้าเนี่ยคลุมอยู่บนหนังแท้นะครับซึ่ง มีความหนาของหนังกำพร้าเนี่ยแตกต่างจากส่วนต่างๆนะครับของร่างกายหนาตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ หนังกำพร้าเนี่ยมีที่ฝ่ามือและฝ่าเท้านะครับเป็นส่วนที่หนาที่สุดและบางที่สุดที่หนังตานะครับ ชั้นเนี้นะครับไม่มีหลอดเลือดเลยและประกอบด้วยเซลล์รูปร่างต่างครับหลายๆชั้นซึ่งชั้นตื้นเนี่ย เป็นเซลล์แบนๆนะครับและตายไปจะไม่ลอกหลุดมาเป็นขี้ไคลนะครับผม
ต่อไปนะครับ Meissner corpuscle นะครับทำหน้าที่รับความรู้สึกและตอบสนองต่อสัมผัสเบาๆนะครับ และเมื่อจับยกวัตถุจะช่วยให้รู้นะครับ ว่าควรยกน้ำหนักแค่ไหนนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Pacinian corpuscle นะครับทำหน้าที่รับความรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงของแรงกดดันนะครับ และการสั่นสะเทือนต่อผิวหนังที่มีความถี่สูงครับ เช่นแรงสั่นจากเครื่องมือ ที่ทำให้สามารถรู้สึกเหมือนมีวัตถุจริงๆอยู่ที่มือนะครับ
แล้วก็ต่อไปเป็น Ruffini ending นะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับอากัปกิริยาและบทบาทในการควบคุม การเคลื่อนไหวและตำแหน่งของนิ้วมือและรับรู้ความร้อนครับ ต่อไปเป็น Free nerve ending ทำหน้าที่รับความรู้สึกการสัมผัสอุณหภูมิและความรู้สึกเจ็บปวดนะครับ ต่อไป Merkel disc ทำหน้าที่รับความรู้สึกที่สัมผัสที่ละเอียดอ่อน เช่น การอ่านอักษรเบรลครับ
ต่อมาครับเป็น Cutaneous bulb ครับทำหน้าที่รับความรู้สึกเป็นหน่วยรับสัมผัสความเย็นอยู่บริเวณ ริมฝีปากแล้วลิ้นครับ Root hair sensor นะครับเป็นทำหน้าที่รับความรู้สึก จากสัมสัมผัสจากที่ขนครับ ความผิดปกติของผิวที่พบบ่อยครับคือ สิวอย่างแรกครับสิวเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนครับหรือ เชื้อจุลินทรีย์ใต้ต่อมไขมันครับ ต่อมานะครับกลิ่นตัวเกิดจากปฏิกิริยาเคมีของกรดไขมันจากต่อมเหงื่อ เซลล์บุผิวที่ตายแล้วครับ
ขอบคุณครับ